บนผืนดินที่ถูกเรียกว่าเขาคาแห่งนี้ มีความเชื่อว่าเป็นที่สถิตของเทพศักดิ์สิทธิ์ พลังแห่งศรัทธา ยังคงปกคลุมสถานที่โบราณแห่งนี้ ผู้คนในท้องถิ่นศรัทธาว่า เขาคาไม่ได้เป็นเพียงเนินเขา แต่เป็นเส้นทางแห่งจิตวิญญาณ ที่เชื่อมต่อพลังกับเทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายชิ้นที่ถูกค้นพบที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูป หรือหินจำหลัก ที่สลักลวดลายเฉพาะ ล้วนแต่เปี่ยมไปด้วยพลังที่ผู้คนเชื่อกันว่า จะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง และคุ้มครองปกป้องให้กับผู้ที่ศรัทธา
สวัสดีครับผมธนกิจ พรหมจิตครับ ก็ เป็นคนดูแลอยู่ที่นี่ครับเทวาลัยพระพิฆเนศเขาคาครับ ที่นี่ เป็นพื้นที่ลุ่มน้ำ ท่าทน ฝั่งข้างบนนะครับข้างบนบนเขาคาเขาเรียกโบราณสถานเขาคาหรือไสยภูมิมณฑลเขาคา ซึ่งเป็นดินแดนของพระศิวะเจ้า ครับดินแดนของพระศิวะก็มีองค์พระศิวะ คือพระพ่อ ของพระพิฆเนศแล้วก็มีพระแม่อุมาเทวีเป็นพระแม่ของพระพิฆเนศ มีพ่อมีแม่ แต่ช่วงหลังนี้ได้ขาดลูกไป พอขาดลูกเราก็มีดำริกันว่า ถ้างั้นเรา สร้างองค์ใหม่ขึ้นดีไหมเพื่อจะได้มีครบเป็นครอบครัวของที่นี่มีพ่อมีแม่มีลูกก็ได้ไปเจอหินมาก้อนหนึ่งครับ ที่อยู่ใกล้ๆวัดเจดีย์ชื่อวัดเขาพงตะวันออก หินก้อนนี้ ชาวทางวัดต้องการที่จะทำถนนขึ้นไปโบราณสถานเขาพง แล้วหินก้อนนี้ไปขวางถนนอยู่ ทางวัดก็ดันหินก้อนนี้ลงมา วางอยู่สัก2 ปี กว่าทีมงานจะไปเจอ เขาไปเจอปั๊บก็ไปขอเจ้าอาวาสมาก็หลังจากนั้นก็เราก็ขนมาจากที่โน่นมาแกะที่นี่ นะครับ ก้อนหินก็ขนาดอยู่ที่ประมาณ8 ตันกว่า แกะแล้วก็เหลืออยู่ที่ประมาณ3 ตันกว่าณวันนี้ครับ แรกเริ่มเดิมทีชุมชนนี้เป็นชุมชนพราหมณ์ครับ โบราณสถานเขาคา หรือเป็นแหล่ง ที่เรียกว่าไสยภูมิมณฑลเขาคาครับ เมื่อ 1,400 กว่าปีที่แล้วครับ อาจจะเปลี่ยนแปลงก็เนื่องจากการนับถือศาสนาของผู้นำ อาจจะเปลี่ยนแปลงก็ในเรื่องของศาสนาพุทธเข้ามา แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นศาสนาพุทธต่อไป ครับ ส่วนใหญ่ก็ 70% น่าจะเป็นคนต่างจังหวัดมากกว่าครับ ต่างจังหวัดในพื้นที่นี้อยู่สักประมาณสัก 30% แต่ก็เริ่มในพื้นที่ก็เริ่ม มีการเข้ามาเยอะขึ้นเข้ามาบูชาขอพรเยอะขึ้นครับ จากเมื่อก่อนก็ประมาณ 20% ตอนนี้ขึ้นไปเป็น 30 หรือ 40% แล้วล่ะตอนนี้ครับคนก็เริ่มนับถือพราหมณ์มากขึ้นนับถือ องค์มหาเทพมากขึ้นครับที่ขององค์พระเมรุก็ในเรื่องของขอพรความสำเร็จครับ ความสำเร็จมันก็มีหลายอย่างหน้าที่การงานการเงินการทองค้าขาย ส่วนใหญ่ก็มาในรูปแบบของชาวบ้าน ก็จะมีกลุ่มนักศึกษาบ้างมาเข้ามาเรื่อยๆครับ กลุ่มนักธุรกิจเข้ามาครับ หลังจากนี้จะมีกลุ่มธุรกิจเขาจะมาช่วยเหลือในการสร้างเทวาลัยเขาคาครับ ก็มีสัตว์ที่เป็นบริวารของเขาอยู่ พระพิฆเนศขี่หนู พระแม่นี่ขี่เสือ พระศิวะนี่ขี่วัว หนูก็เป็นเหมือนผู้รับใช้แห่งองค์มหาเทพ เป็น เขาเรียกเป็นพาหนะของพระองค์ เป็น เหมือนเลขาส่วนพระองค์ บางคนเวลามาขอพรพระองค์ครับ เขาไม่ได้ขอพรที่พระองค์ เขาสื่อสารผ่านหนูมูสิกะ ไปกระซิบที่หูหนู เพื่อให้หนูนำสารต่างๆไปถึงองค์ได้เร็วขึ้นเหมือนกับเลขาส่วนพระองค์
เขาคา คือสถานที่ที่เต็มไปด้วยพลังศรัทธาและความศักดิ์สิทธิ์ ในทุกก้อนหิน และทุกสัญลักษณ์ที่พบณที่แห่งนี้ ยังคงเป็นเครื่องยืนยันถึงจิตวิญญาณ และความเชื่อที่ส่งต่อกันมานับพันปี แม้กาลเวลาจะผันผ่าน แต่ความศรัทธาของผู้คนยังสถิตอยู่ ราวกับเสียงแห่งอดีต กำลังบอกเล่าเรื่องราวที่ไม่เคยจางหายไป